สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพายายดอกรักออกไปหากินอาหารนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ นั่นก็คือบักม่วงนะคะ ไปหากินบักม่วงกะล่อน ซึ่งกะเป็นอาหารที่คุณยายมักอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ มักกินบักม่วง หวานมีรสชาติหวานยายก็มักกินเนาะค่ะ
โอ้แม่มะม่วงดิบซะด้วย
บ้านเขาก็ได้เฮ็ดปวกว่ะพาคุณยายมากินผลไม้ตามฤดูกาล
เดี๋ยวพระผูกคอตายตรงไหนเนี่ยอยากรู้
พระผูกคอตายแล้ว
อืม มันเอาบักคือเรียกไปเลยมื้อนี้อืม
เพราะเอาไงอยู่บ่ได้ตัดพอต้นม่วงสิ
อืม
จักสิย่านซ้ำใดย่านจนอันว่าสิย้ายบ้านหนีก็มี <laughs> คนย่าน
แล้วยายไม่กลัวหรือไงไหนพระผูกคอตาย
แต่ว่าหลังๆมานี่เด้เนาะสะดมเนาะอันได้ได้ฟ้อนมาอยู่ได้เพี้ยนมาอยู่นี่เนาะ
เออ
หลังจากนั้นมาเด้เนาะ
ของเจ้าน้ำไม้ยายเปี้ยนมันยังมาอยู่นี่เนาะบกม่วงตัวนี้จะบ่ปานใดวะเออ
อืมย่ามนั่นว่ากันได้กินบักม่วงดึงไว้ก็บ่ฟังเลย
อ๋อต้นไผ่ไปดึงต้นไผ่แล้ว
อยาก
นิสัย
ดึงต้นไผ่แล้ว
นี่ดีไม่ใช่ต้นของต้นนี้
อันนี้อันนี้ไผ่ไผ่ตันนะนะดม
บ่
ข้างในเป็นโพรงนะลูดเลย
กระดูกบรรพบุรุษใส่ไว้ในนี้เหรอ
อืม
เบียดสนใจว่าเบียด
นี่เก็บข้อมูลน่าดูเลย
ก็หายต้มผมยัง
มันแต่หอยต้องแรงอยู่แม่เบียด
ไม่อยาก
โอ้พ่อ
แขน แขนมันโตนอยู่ในเบียด ยายหอบลุง
ยังยังค่ะ
ลุง ตัวน้อยๆอยู่ ยายหอบมาเบิง
มาดูตอนที่พระเขาแขวนคอนะ
เออ
ม่วงแดงเอ้ยมดแดงแดงครึ่งครึ่งอยู่เต็มต้น
แล้วก็หมดแดงบ่บ่บ่กัด
มดแดงว่ากัด มันไปลงเสียบบ่ได้บ่
แล้วครับพระผูกคอตายทำไม
ทรมานอยู่เป็นเดือนสองเดือน
อย่าเหยียบสร้างเด้อ
ยังดอก
เอาแม่แล้วตรงนี้ทางเข้าก็คือตรงที่เรามานะ คือทางเข้านะ
เออ
พระหอบลุงมาดูไง
ลุงก็อายุก็สิประมาณสักสามขวบ
เอี้ยเอี้ย
เออหน่วยม่วง
แล้วพระผูกคอตายทำไม
บ่ต้องปั่นว่าอะไร
โอ้ยพระก็มีปัญหา
เออ
เอาหนี้มันสิมาเก็บ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่ออก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
กูมา
ไปไม่เก็บ
ยาก
สวัสดีค่
ออก
ยัง
ะ